สวัสดีครับพวกเรา ที่รักทุกคน ผมอยู่บ้าน ทำงานอยู่กับบ้าน ใช้ชีวิต อยู่กับป่า ที่โอบกอด บ้านหลังเล็กๆที่เราเรียกว่าบ้านเล็กในป่าใหญ่ สัมผัสกับความรู้สึก ที่เรากำลัง ทำงานที่เราเรียกว่า work from home ทำงานอยู่กับบ้าน รอบตัวก็เต็มไปด้วย ความรู้สึก ที่เรากำลังอยู่กับ ธรรมชาติรอบๆตัวเรา ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าวันนี้ เราจะใช้ชีวิต อย่างคนที่มีความสุขอย่างคนที่โชคดี และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตในแต่ละวินาที ในแต่ละ วันอย่างคนที่มีความสุขสงบและเบิกบาน เป็นช่วงเวลาที่เราจะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะเติมเต็ม ชีวิตของเราได้อย่าง งดงามเป็นชีวิตที่เรียบง่าย เป็นชีวิตที่มีชีวิตชีวา เป็นชีวิตที่เราไม่ต้องไป ยื้อแย่งแข่งขันกับใคร มันเป็นความสงบ ที่เราเรียกว่าความสงบสยบเคลื่อนไหว ใจของเราสบายๆอยู่ท่ามกลางสายน้ำ ที่กำลังไหลลดหลั่นจากขุนเขา หรือภูผา ที่มันไล่ระดับ จากลำธารน้ำที่ ไหลกระเซ็น สร้างความชุ่มชื้น และความมีชีวิตชีวาให้กับชีวิตของเราอย่าง ลึกซึ้ง มีความรู้สึก ว่าชีวิตของเรา คือความสุข ที่เราสามารถที่จะ มอบให้กับตัวเองได้อย่างแท้จริง